ที่วัดนั้นท่านได้พูดบอกไหมว่าให้เอาอะไรไปเอาอะไร
ไม่ได้พูดอะค่ะ ฝันแค่นี้สะดุ้งตื่น ก็คือที่ท่านบอกว่าให้มาเอายาว่าแม่ชีเขารักษาพวกยาพวกนี้อยู่ยาพืชสมุนไพรอะไรพวกนี้ค่ะ อาจจะช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เทพพระองค์กรบอกว่าอย่างนั้น
ค่ะบอกอย่างนั้น
โอ้ ถึงโรคนี้ช่วยได้
ช่วยได้
ไปให้ไปเอายากับแม่ชี
ค่ะ
แล้วทีนี้มียังไงต่อ
ก็สะดุ้งตื่นค่ะ ไม่มีอะไร ก็ตื่นขึ้นมาก็ได้ไปเล่าให้แม่ฟัง แล้วแม่ก็บอกว่า เออ เดี๋ยวรอให้แม่มีตังค์ก่อน แล้วแม่จะให้มึงไปบวชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอยู่มามันก็ไม่มีตังค์สักที แล้วคราวนี้ มีหลานสะใภ้อะค่ะ แม่เขามาบวช เขาชื่อแม่ชีแดงค่ะ ที่เขาได้มาบวชรักษาตัว แล้วเขาก็หายกลับไป แล้วเขาก็ไปบอกเราว่า พี่เขียด ไอ้แม่หนูยังหายเลย พี่เขียดเป็นแค่นี้ทำไมจะไม่หาย แล้วเขาก็บอกว่าไปบวชแก้บนนะ บวชไม่มากหรอก สามวันเจ็ดวันก็ได้ แล้วหนูก็เลยตั้งใจมาเก้าวันนะคะ ก็เลยได้บวชที่วัดสุวรรณภูมิอะค่ะ
แล้วหลังจากนั้น ที่เธอ มาวัดสุวรรณภูมิ แล้วเธอมาเห็น อยู่ที่ศาลานี้ เหมือนกับในฝันเธอไหม
อันนั้นก็ฝันอีกช่วงนึงนะคะ พระอาจารย์ ก็คือว่าหนู หนูก็มีความรู้สึกว่าถ้าหนูจะได้ไปที่ไหนหนูจะฝันมาก่อนนะคะ ก็คือฝันค่ะ มาในฝัน ก็คือ
ยกตัวอย่างฝันยังไงบ้างเกี่ยวกับวัดสุวรรณภูมิ
ฝันว่าได้มา ได้มาที่วัด แต่ไม่รู้ว่าไปที่วัดไหน แต่ขึ้นศาลาขึ้นมาแล้วมันเป็นอย่างนี้ล่ะค่ะ เป็นดอกไม้เป็นอะไรจัดสวยงามในฝันนะคะ แล้ว ที่วัดสุวรรณภูมิ หนูก็ไม่รู้ว่าข้างในเขาเป็นอะไรกันแบบไหน แต่ในฝันนะเป็นศาลาใหญ่ค่ะ เป็นศาลาใหญ่สองชั้น แล้วก็ มีพระมีเณรมีแม่ชีเยอะแยะมากมายค่ะ แล้วก็ในฝันนะคะ มันมีความรู้สึกว่า มันมีความรู้สึกว่าหนูได้มาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สะดุ้งตื่นนะคะ
ตอนมาเห็นที่ว่าท่านยมมาราชว่าเธอจะได้ทำบุญใหญ่นี้
อ๋อ
เธอฝันยังไงหรืออะไรยังไง
อันนั้นก็
ลองไป
อันนั้นไม่ได้ฝันหรอกค่ะ ท่านก็พูดตอนที่ตอนท้ายๆที่อยู่ข้างบนนู้นแหละค่ะ ก็คือลืมเล่าไปอะค่ะ ท่านก็บอกว่า อืม ถ้าถ้าเธอได้บวชยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเธอได้บวชยาว เธอก็จะได้สร้างบุญบารมีใหญ่กับพวกพระอาจารย์ ที่ท่านได้ทำบุญใหญ่อะค่ะ หนูก็ไม่รู้ว่าบุญใหญ่คืออะไร คือว่าท่านพูดมาอย่างนี้อะค่ะ